สวัสดีครับ โอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับ วันนี้มานำเสนอนกต่อหนึ่งกุครับ ลูกป่าครับผมนี่ครับ ครับเล่นได้สายไฟต้นไม้ครับผมนี่ครับ ตัวนี้เลยครับเนี่ย ที เอฟ ซี ถามหากันเข้ามาครับเนี่ยครับ ครับลองให้ เอฟ ซี ได้ฟังได้ชมครับ นี่ครับ เสียงกลางครับผม นี่ครับ ให้ เอฟ ซี ได้ชมได้ฟังครับ นกต่อครับ สนใจโทรหาโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีได้เลยครับ จะได้จัดส่งนะครับนี่ครับ ลองฟัง เพลินๆไปก่อนนะครับ ครับ เวลานกเข้าเรียกไปคูไปครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ สนใจโทรหาโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีได้เลยนะครับ จะได้จัดส่งนะครับ อย่าลืมกดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีได้เลยนะครับ สวัสดีครับ